ตอนนี้ลงไปสิไปเบิ่งสะดุ้งใหญ่เพิ่นจ้ะ สิไปเอาปลาจ้ะ <coughs> เลยนั่งรถไถลงไป มันเพิ่นก็งามเนาะ
เอาหมู่เขาเฮือนี่ละไว้
โอ้ พุ่นน่ะยังหาวดองๆ อยู่ พุ่น เบิ่งปลาจ้ะ ปลาเลย เฮามาตองน้ำติ
ไปซะก่อน ป้า ป้าขึ้นเลยครับ ขึ้นไปเลยนะ ไปนั่งทางพุ่นก็ได้ ไปยืนพุ่น ป้า ขึ้นหั้น ขึ้นทางนั้นก็ได้ ย่างไปพุ่น
พุ่น
ขึ้นมาไปพุ่น ออกไปพุ่นก็ได้
นะ มันมาบ่ได้กันถ่าอยู่หั่น
กระโดดนี่
เอามาหับอันนี้แม่ ต้นเขานะ
ปลาซุ่มก้อนตาย ซุ่มใหม่กระโดดดองแดงดองแดง โอ้ย นอนอยู่พี้อย่างสว่างติ
เอาไปหิวเดี๋ยวบัดนี้ โอ้ย ก็ปานมาเที่ยวพุ่นแล้วเนาะ มันก็ซ้ำมาเที่ยวแพอันตัวนี้ มันก็ซ้ำมาเที่ยวอันตัวนี้ มาจังใด
ให้มาเบิ่งตัว
มาจังใด ขึ้นหลายกว่านี้บ่ยาย น้ำคือส่ำนี้
<laughs>
ถ่ายรูปเลย
เพิ่นบ่อยากหมานติ <laughs> เพิ่นนั่นบ่หมาน เพิ่นนี่เขาสิหมานติ แม่นหยังบ่เงียงค่าละพุ่น
น้ำเรากินอันนี้เลยได้ง่ายเลยดิ
มันก็แจ้งอยู่หั่นเดี๋ยวมัน
ข่อยก็เอาขึ้นแน่แม่หัน เออ ข่อยเติม ข่อยเพิ่มแสงไหม
ส่งให้นางไปก่อนว่ะ
นี่ก็แล้วแล้วล่ะบัดนี้ ฮ้อน ฮ้อน คู่มื้อฝนตกเลย ตอนบ่ายนี่คิดว่าฝนสิตกอยู่ดินี่
แม่นแม่น เอ้า เขาเจ้าว่าเฟซมันก็ยังว่าถึงวันที่ 1 เด้ดอง
พอดีโพสต์มื้อ
เจ้ามีเน็ตซั่นบ่
ข่อยก็เปิดเติมเลย แล้วแต่มันสิหมด <laughs> มันเติมบ่ได้ว่าไง
เอามาให้ แซ่บเด้ ยาย
แม่สะดุ้งเพิ่นน่ะ สะดุ้งแม่พุทธน่ะ มันตรงข้ามน่ะ
บ่
น่ะ ลูกเล่ากับลูกเขยเล่า
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ อยู่ศรีธาตุพี้เด้อ มื้อนี้เด้อ เบิ่งรถเบิ่งปลาเบิ่ง
มันสัตว์อยู่ดอกตอน
ความสำเร็จอยู่หั่นนะ
การผู้บ่เคยมันก็บ่เคยเลยเนาะ
เออ นะครั้งใส่ไว้ใส่เงื่อนใส่หยังตัวปลาติ
เนี่ย หอมปลาห้วย
ดีกับแม่นเฮาเก็บเอาซุมมันหอยอยู่ เฮาก็สิได้อัน ได้หลายเนาะ
พอแห้งแล้วติ
เนี่ย
อันมันถืกหลายมันก็บ่สนใจกับสีต้น
ซุมน้อยๆ เลยติ
ฟ้าวตักฟ้าวเอาลงเนาะ
เขากินข้าวสองคำยังว่าเขากินยา
เอ้า ข้อยกินยังละวันข้อยก็มีเจ้าบ้าน
เอ้ย บอนไงล่ะ
มีฮอดปลานิลบัด
เออ
ยกสะดุ้งแล้วก็มาหาเฮ็ดแนวกินบัดนี้
เออ ไปมาปิด
ลูกได้จังหก เออ แล้วหัวข่อยตำอันนี้บัดนี้ ปลา
ฟังเสียงปลาเด้อ
วิถีชาวบ้าน กินข้าวสวย
เป็นแม่นอยากให้ยายบามเอาผัวมานอนอยู่พี้เนาะ
เอาก็บางทีกินเหล้าเก่งๆ เนาะ ตีกันบัดนี้ มันบ่คือเก่าแล้วยาย การจับหยังจับหยัง ตอนนี้เฮาเฒ่าเนาะ มันบ่คือตอนเด็กน้อยเด้อ
กินข้าวแล้วบ่ลูก หมู่เพียหมู่แม่อยู่เพีย มานำเพิ่นไปอยู่ นั่งกินข้าวอยู่เทิงแพเทิงหยังเพิ่นพี้
เปิดกล้องนำแน่ยาย โซ่มาเพีย
มาเบิ่งยายหล่อยก ยายหล่อเที่ยวยกอยู่พี้
ว้าย ดูอะไรออกแล้วมึงดู นี่มันจะตัวใหญ่ๆ ยาย บัดนี้ปลาขาวใหญ่ยาย
แม่น
อุ้ย แล้วยายมีแต่ตัวใหญ่ๆ ยาย บัดนี้ยายปลาขาวใหญ่ยาย
สี่คน
มันกำลังมา ปลากำลังมายาย มันหมานอีหลีอันนี้
พวมยก พวมยก
ดึงขึ้นแล้ว
เพิ่นเอาค้างไว้อันก็มี บัดนี้เพิ่นอยากยกก็มายกก็ได้ อยากมาเห็นมาหยังหั่นเด้ เอ็มเห็นแล้วบ่หมู่นี่ถ่ายรูปตอนแม่กอดคอกับพ่อลงเรือมา เอ็มบ่ทันเห็นบ่ เบิ่งเถอะแม่หมู่นี่ลงไปแล้วว่าหนีนำกัน เอาค่าดองว่าซั่น
มันเพิ่นเลยมันหัวแต่ไปเห็นบ่
นั่นเด้ แม่ยายเอาเป่าหัวมันย่างปลาอยู่นี่ หอมห่วยๆ อยู่ดิ
ย่างปลาหนังเด้อ มาเด้อ
ฮะ เอาตรงเพิ่นนอนพี้แม่ลูก เออ
คืนนี้แม่ก็นอนอยู่
กระท่อม
คืนนี้แม่ก็นอน
กระท่อมรักปลายนา
แม่ว่าจะยายบามเอาผัวแล้วก็มานอนอยู่พี้ ว่าแต่แม่ว่า หาเอาผัวแล้วนี่แล้วก็นอนเอาปลาอยู่ทางพี้ เออ
บาดนี้จักสิเอาได้บ่ได้
โอ้ย ที่แรกน่ะสิมาบึดเดียวบึดเดียวว่าซั่น บัดนี้
ได้ลงมาแล้วบัดนี้มาเฝ้าเมือ
พักได้บ่บัดนี้เนาะ
พ่อขึ้นเมือกับอันตาอาเปา ให้เขาไปซื้อเครื่องดื่มก็พ่อสิเอารถลงมาว่าซั่น พ่อว่ามันเอาลงมาได้อยู่ เพราะมันมีเดิ่นจอดอยู่ว่าซั่น พ่อว่า ว่าเธอสิขนปลาขึ้นไปอีกแล้ว
ยายตักปลาจะสิได้บ่ได้ล่ะ
อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ จ้ะ จ้ะ ยังสิยังบ่กลับดอก
หัวแต่บ่ายโมงเองมิกา พุ้น บ่าย 2 บ่าย 3 จังเว้าเรื่องเมียบ้าน
บ่าย 3 บ่าย 4 พุ้น
เออ ไปเกียไก่เกียเป็ดพอดี 5 โมงแลงฮอดบ้านเด้อ
อัดน้ำแข็งไว้ มื้ออื่นสิได้ทำการกับปลาบ่ อ้าว จุ๊บแฮงบ่อยู่เด้อ คันปลาใหญ่เด้อจ้า เขาสิได้เฮ็ดเองเด้อ เอาจุ๊บแห้งไปแล้ว
เราไปหยัง
ก็ไปนอกกับตัวดอง
บ่ไปได้จักมื้อล่ะ
ไปวันที่ 26
โอ้
พากันลงเฟซมาแล้วทำงานฉีดพ่นยาต้นบักพริกแล้ว
นี่คือหลายเติบ
โอ้เราไปทำงานบ่
แมนคือว่าเอาสันปลายเสียมตัวนั้นคือปลาอันนั้น
มันตักบ่ได้
โอ้มันตักบ่ได้
มันของ
ซ้ำนี่นะมันหลาย
แล้วทางนั้นก็บ่จุ๊บ
มันก็ยังเมื่อยอยู่ติ
เอาแบบไปให้ปลาได้ไหมเอา
คุณทางบางทางนั้นก็จุ๊บจ้าจุ๊บจ้า
นี่ก็ตัวใหญ่ๆบานนี่
จังสี่แล้วอันเมื่อคืนนี่นะ
บ่
โอ้ยมันขอยก็บ่นอนแล้วบ่นอนแล้วจังซี่
ทุ่งปลาอันนั้นเจ้าใส่ดอง
นะ
ทุ่งได้ปลากระกุด
ถุงเก่าหั่นเด้พุ่น
ถุงน้อยนั่น
เออถุงน้อยถุงอัน
ลงนั่นน่ะอยู่หน้าเจ้าน่ะ
นี่บ่
บ่พุ่นพุ่นพุ่น
ถุงน้อยเป็นอันนั้นเด้ถุงน้อย
แม่น
ถุงน้อยเก่า
อันนั้นล่ะปอนลงเลยคันมันบ่ค่าน่ะไอ้ก็หักเงียงมันพุ่นละไป
บ่ย่านี่หักบ่ล่ะให้อันหมู่ดองไปจับบัดนี้
บ่มันแม่นหักอยู่หั่นน่ะมันกันสั่นมันก็ค่านั่น
อืม
นั่นน่ะอันหักอยู่หน้าเจ้าน่ะ
มีแนวหักอยู่ว่าซั่น
เออ
เอาซ่อมไว้ <laughs> ซ่อมไว้ซ่อมไว้
ลงไปแล้วแม่มันบ่ขึ้นมาหาเฮาแม่
ปวดแขนแล้วกูเศร้าแล้ว
คันซะบ่มี
มาจับเขา
เล่นไพ่เลย ตัวใหญ่เฮาก็เฮ็ดเอาตัวยาเฮ็ดเป็น
เฮ็ดหยัง
คั่วปลา
ว่าเรื่องเฮ็ดปลาแล้วเด้เดี๋ยวมึงข่อยเดี๋ยวนี้ ว่าเรื่องคั่วปลาละ
คั่วปลาน่ะเอาอันนั้นมันออก
ตักเป็นเนาะอ่ะลองข่อยตักเบิ่งได้คันบ่ชั่วโมงหนึง
สะดุ้งขึ้นหมดคือเจ้าได้ใหญ่
สะดุ้งเพิ่นก็อยู่ในน้ำติ
มันตักเป็นจังซั่น
ของคุณเนี่ยโลด เนี่ยโลดคันแม่นยายสองบ่อยู่บ่เศร้าจ้าเถื่อเที่ยวยกอยู่นี่ล่ะคือตัวใหญ่ๆให้เราตื่นเต้นตื่นเต้นให้เราแน่เถินให้เราพอแห้งแล้วขอว่าแม่นๆล่ะอะอะ
ช่วงระยะหัว
ส่วงตัว
บานออกลูกบานเลย
เอาลงไปให้มันตั้งลูก
เฮาปวดกะๆมันบ่ออกเลยยาย
บ่ถึกแฮงอะตัวว่าละ
บ่เอา
ปลาน้อยระว่างไว้ติ บรรยากาศเป็นตาย้ายบามเฮ็ดสินดองขาดละ
เพิ่นเอาปลาขึ้นไป เพิ่นโง่ลงมาแล้วว่าหั่น
ฝนบ่ตกเอา
บัดนี้สะดุ้งใหญ่เพิ่นติดปลาใหญ่เด้อจ้ะ สะดุ้งเพิ่นน่ะ สะดุ้งก็ใหญ่ ปลาก็ใหญ่ แต่ว่าของเฮายกหลายบาทแล้ว บ่ถืกจักบาท ถืกตั้งแต่ปลาน้อยจ้ะ เป็นตะปวดเด้อพี่น้อง แต่ว่าอัน
อันนี้ก็มีอันนี้
โอ้ เสียงกระดังหลาย
มันไป กลับไปหาไกลๆ เพิ่น
เฮามานี่ซั่วสิฮอดก็ขับรถชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นเด้พี่น้อง อยู่ศรีธาตุเด้อจ้ะ มาเอาปลาอยู่ศรีธาตุ ปลามีแต่งามๆ จ้ะ มีแต่ไซส์ 3 เซน ปลา 3 เซนแหมพี่น้อง
ใหญ่เลย
ปลาขาวนะ ปลาขาวเกล็ดทีๆ น่ะ
ใหญ่
เพิ่นเอิ้นปลาหยังบุ เพิ่นเอิ้นปลาหยังบุ ปลาเกล็ดทีๆ น่ะแหมพี่น้อง
หางบ่
คนละอย่างกับปลาขาวหัวแข็ง
เขาเครื่องเดียว เขาหน้าตักเครื่องเดียว
คนละอย่างจ้ะ อันนี้มันโตใหญ่อยู่
โต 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 โต
มีแต่ไซส์ 3 เซน 4 เซนจังซี้นะ โอ้ย สะออน โตท่อฝ่ามือก็มี บ่มีโตน้อยจ้ะ สดๆ เลย เฮาสิเอาขึ้นเมือนี่ เพราะว่าใส่ถังน้ำแข็ง ปลาเพิ่นก็ขังไว้เต้นอยู่ซวกเสียกซวกเสียก เพิ่นสิเอาให้เฮา เพิ่นยกไว้ถ่าแล้วนะจ้ะ บ่ได้มายกเองเด้ เพิ่นยกไว้ถ่าแล้ว แต่ว่าเฮาหันอยากยกนำ อยากยกเองนำจังซี้นะ เพิ่นยกไว้ให้แล้วแล้ว แต่เมื่อวานนี้ แต่เมื่อคืนเนี่ย เพิ่นยกนำเมื่อคืน ปลาใหญ่นี่หัวมันบ่น้อยเด้อพี่น้อง ได้เป็น 20 ตัว มีแต่บักใหญ่ๆ ปลาใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆ เพราะปลาบึกเด้อพี่น้อง ปลาหมึก ปลาบึกนี่แหม เพิ่นเอิ้นปลาบึกเนาะ สะออนหลาย น่าจะดุ้งต้นนาเฮานี่ แต่ข่อยมานี่เพิ่นถืกแล้วสามตัวสี่ตัวแล้ว มีแต่บักใหญ่ๆ ปลาเพิ่นเอาขังใส่กระชังไว้แล้วจ้ะ เพราะว่าเฮายกเบิ่งก็ยกไปซื่อๆ ดอก บาท บ่ถืกบาท 4 บาท 5 ยกเพราะว่าเห็นเพิ่นยกคือเป็นตาเฮ็ดดี ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นซื่อๆ เดี๋ยวเพิ่นนั่นเตรียมหยังแล้ว กินข้าวแล้วเรียบร้อยก็สิพากันขึ้นเมือจ้ะ ชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้ะ บ่ได้ยกให้เบิ่ง บ่ได้เอาปลาให้เบิ่ง เห็นพอผาดผีดเท่านี้เนาะ ยกเบิ่งลองเบิ่งซื่อๆ เนาะ
หมอมารู้จักที่มานี่มานี่หมอ หมอมีเขาอยู่นำเลยหมอ ที่เรียกพัก
โอ้ย เหอะ เข้าสะดุ้งเพิ่น
ยายสั่งกับยายเอ็มเป็นหมู่
เหอะ เข้าสะดุ้ง เหอะ เข้าสะดุ้ง
มีหมอบัดนี้
เออ เขาจะสวยว่า
เขาไปกินเหล้าเมื่อกี้เขาไปกินเหล้าวันนี้ จะไปหมอมีเข้ามา หมอมีเข้ามาคือ
เอ้ย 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 อยู่เนาะ มา มา
น่ะ สะดุ้งน้อยเพิ่น
เอ้ย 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 นาย นาย นายอยู่เนาะ
นี่หมอก็จกอีหลีเด้ คือยายจันนี่เหรอ เดี๋ยวไม่ถือหอม
เฮ็ดดีนำยังบ่ดีอยู่ เขากระสุน
เตรียมปลาใส่ถุง เฮาเริ่มสิเมือแล้วจ้ะ พ่อดองเพิ่นเริ่มเทียนปลาให้แล้ว บ่แม่นน้อยๆ เลยพี่น้อง สามถุงจ้ะ แล้วปลาใหญ่อีกใส่กระชังบักใหญ่ไว้เลย ปลานี่ สอเลยเด้อจ้า งามหลาย ปลาก็ได้ มีแต่ตัวงามๆ เต้นอยู่โดงเดงโดงเดง เอาขึ้นไปนี่เฮาก็สิไปใส่ถังน้ำแข็งเลยจ้ะ ไปเฮาสิไปเฮ็ดปลาแดกล่ะพี่น้อง บ่ได้เอาไปเฮ็ดแนวอื่น สิไปเฮ็ดปลาแดกว่าซั่น เฮ็ดปลาแดก ตัดหัวเฮ็ดปลาแดกเนาะ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ตัดหัวเฮ็ดปลาแดกหมด ให้ปลาแดก เฮ็ดปลาแดกไว้ถ้าขายยามแล้งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาไว้ให้นี่ คันเฮาบ่เอาเมือหมดบ่ได้เด้ เพราะว่าเพิ่นกะผู้ซื้อน่ะ เขาเจ้าซื้อช่วงเช้าแล้ว แต่เพิ่นเอาขึ้นไปขายแล้ว ซุมเพิ่นขายก็ได้ ช่วงนี้ถึงเฮาสิบ่เอาหมด มันเอาไว้มันก็สิเน่าซื่อๆ เพิ่นต้องให้เฮาเอาเมือหมดเลย ถุงนี่นะพี่น้อง ใหญ่หลาย ถุงนี่ได้ประมาณ 30 โล เอาขึ้นเรือน้อยนี่ล่ะ ขึ้นเรือนี่ขึ้นไปถ่ายใส่ถุงน้อยไป สามถุงก็สิเต็ม สามถังเงิน ถังน้ำแข็งถังใหญ่แหม ไซส์ใหญ่ถังหนึ่ง แล้วก็ไซส์กลางถังหนึ่งพี่น้อง เอามาพากันเอามาสามถัง เต็มรถปิกอัพพอดีนะ ถังน้ำแข็งนะ ถังใหญ่ก็สิใส่ปลาใหญ่ สองถังน้อยนี่สิใส่ปลาขาวเนี่ยพี่น้อง เต็ม ปลาเสี่ยม ปลากดนี่เพิ่นแยกใส่ถุงหนึ่งต่างหากเลยพี่น้อง ปลาเสี่ยมปลากดนี่เฮาสิได้อยู่ประมาณนั้นจัก 10 โลนี่แหละ ก็เอามากินหมดแล้วพี่น้อง แล้วก็อันผู้ใดเพิ่นเติมน้ำมันซอยก็สิเอาไปแบ่งเพิ่นแหน่ พี่น้องเพิ่นล่ะ ว่าเพิ่นเอาปลาขึ้นเรือให้แล้ว เราสิพากันกลับ เอาขึ้นรถนี่ แล้วสิถ่ายให้ใหม่ โอ้ ให้ใหม่ว่าซั่น ถ่ายเบิ่ง ให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิลืมซะบุละ แดดฮ้อนพี่น้อง ฟ้าวฟังพากันเฮ็ดแนวนั้นนี่ แล่นเฮ็ดเด้อจ้ะนี่ ฮ้อนหลาย แดดฮ้อนหลายมื้อนี่ ที่แรกพากันเว้ากันว่ามาเอาปลาแล้วสิกลับเลย สิบ่ลงมาฮอดพี้ว่าซั่น บัดมาแล้วก็อยากลงมา ก็เลยอยากมาอยากเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ อันหม่องตึกสะดุ้งน้อยก็บ่ ถ้ามันอยู่ใกล้บ้านเฮา ก็สิมาตึกสะดุ้งน้อยพี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ไกล ไกลแล้วก็
โดดบาดนี้ เบิ่ง เบิ่งมันโดด เบิ่งมันโดดบาดนี้ละ
บ่มีเวลา
เบิ่งมันโดดบาดนี้
ก็เลยมาบ่ได้ เก็บบรรยากาศชมเนาะพี่น้องเนาะ
ฮอดยามมัน
ชมไป
บ่าย 2 แล้วเด้
วิวสวยๆ ยกขึ้นบาดถืกบาดบ่พี่น้อง ช่วงนี้ประมาณบ่าย 2 จ้ะ เฮาอยู่ เฮาเริ่มเก็บปลาสิขึ้นเมือ ขึ้นเมือ ส่วนสิฮอดบ้านก็สิประมาณ 4 โมงกว่า 5 โมงพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ฮ้องเฮิมเฮิมเด้อ ฟ้าก็ไล่ฟ้าฟ้า นี่ บาดนี้จังนี้ถืกดีอยู่จ้ะ ถืกหลายเติบ ถ้ามันถืกสะดุ้งน้อย เฮาก็ฮ้องไหล ไหลเรือไหลเริงพุ้นล่ะ ถืกซ้ำเนี่ย อันนี้พุ้นน่ะ
ฟังเสียงปลาเพิ่นดิ้น เพิ่นจะเอาปลาขึ้นเรือ
ถืกหลาย บัดนี้ถืกหลาย ความตื่นเต้นระหว่างยกสะดุ้งน้อยกับสะดุ้งใหญ่ต่างกันเด้อจ้ะ สะดุ้งใหญ่นี่ถืกหลายก็ดีใจอยู่ แต่ว่าคันสะดุ้งน้อยถืกส่ำเพิ่นยกมาหั่นนี่ โอ้ย หัวใจนี่เต้นแบบรัวปานกลองหมดเลยพี่น้อง ปลาก็เต้นอยู่โด่งดังโด่งดังพุ้นน่ะ อันนี้ปลาใหญ่ ปลาบึกจ้ะ
เอาสงครามเด้อพี่น้อง
ประมาณ 20 กว่าตัวจ้ะ พ่อดองเพิ่นจะเอาขึ้นเรือให้หมด คันแม่นเฮา เฮาเอาขึ้นบ่ได้จ้ะ นี่เฮาเอาขึ้นบ่เป็น นี่เพิ่นก็ดึงขึ้นมา
เพิ่นยกไว้
ขึ้นมา เพิ่นก็จับหางฟาดขึ้นเรือเลย
ดอง
พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ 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 โหดเหลือหลาย เพิ่นได้หลายหลายจ้ะ
มาเด้อ ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดจุแจ่วไปต้มยำจ้ะ สิเอาเมือฮอดบ้านก็ 6 โมงพุ้นละเด้อ
ปลาใหญ่จ้ะ ปลาใหญ่
5 โมง 6 โมงพุ้นละ ก็สิฮอด
แฮงมันยัง
ไกลเติบอยู่จ้ะ กับบ้านเฮาก็ได้เนาะ บ่แม่นไกลๆ จ้ะ
พุ้นน่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจ้า มาละเอาวิวสวยๆ ไปให้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ คันเฮามีเวลาก็สิได้มาตึกสิไคอยู่ แต่ว่าอันนี้เฮาบ่มีเวลามาตึกเอง มีแต่มาเอานำเพิ่นโลด เบิ่งเพิ่นจับ จับง่ายๆ จ้ะ ถ้าแม่นเฮาจับอยู่นี่ เฮาสิง่ายปานนี้บ่ เพิ่นจับหางโยนขึ้นเรือ จับหางโยนขึ้นเรือโลด พุ้น
พุ้น พุ้น
เพิ่นให้หมดเด้จ้ะนี่หลายๆ นี่ บ่ได้ซื้อพอบาทจ้ะ เพิ่นตึกไว้มื้อคืนนี่
ฟังเสียง
เพิ่นว่าถืก โอ้ย สะออนหลายซั่น มื้อวานนี่แฮงถืกหลายว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อวานนี่เพิ่นเอาขึ้นไปขาย เพิ่นแต่ปลาบึกเพิ่นขายได้ 700 เพิ่นขายกิโลละจักบาทบุ
ปลาหลายหลายเอาบ่
แต่ว่าเพิ่นขายอยู่กับหม่องบ่ได้ขายแพง
เออ บ่เว้า บ่ได้แว่เด้อ บ่ได้
อันนี้มันถุงปลาหนังจ้ะ เฮาเทเอาถุงปลาหนัง
หมู่ข่อย เออ หมู่ข่อยก็ยากของหมู่ข่อยว่าซั่น
ปลาหนังก็คือปลากด ปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อนเฮานี่แหละจ้ะ ปลาหมูก็มีเด้อพี่น้อง เห็นสองตัว บ่ทันได้เอาให้เบิ่งเนาะ งามๆ ยังว่าแถวบ้านเฮาบ่มี อยู่แถวห้วยหลวงพุ้นสิมีอยู่ ปลาบ่มีดอกไป มันบ่แม่นแม่สายแม่น้ำใหญ่เนาะ เห็นแต่อยู่น้ำโขงปลาหมู อันนี้ลำน้ำเชิญนี่ก็มีจ้ะ เห็นสองตัว เพิ่นว่าเห็นแล้วสองตัวว่าซั่นนะ นับปลาหมู